بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับวันนี้ก็มาพบกับคลิปสั้นห้านาทีนะครับมาคุยกันในประเด็นสำคัญสำคัญที่เป็นเนื้อหาสาระมาตักเตือนซึ่งกันและกันนะครับเรามีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยเป็นเดือนแห่งโอกาสใช่ไหมครับเป็นเดือนที่ทุกคนนั้นไขว่คว้าจนกระทั่งผู้รู้บางคนบอกว่า แม้กระทั่งคนที่มีพฤติกรรมไม่ดีก่อนรอมฎอนเนี่ย ถ้าหากว่าเขารู้คุณค่าของเดือนรอมฎอนเขาก็ยังมีความหวังที่จะพบกับรอมฎอนเลย เพราะว่าเขารู้ดีว่าเป็นเดือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น <coughs> จะอภัยโทษให้กับเขาอย่างมากมายจะปลดปล่อยบ่าวให้รอดพ้นจากไฟนรก ทีนี้เมื่อมีโอกาสก็มีการทำลายโอกาสนะครับบางคนเข้าใจเพียงแค่ว่า โอกาสรอมฎอนมาแล้วเราก็จะทำความดีให้มากที่สุดนะครับแต่เขาลืมไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสองขั้วตรงข้ามเสมอ การ เช่นการละหมาดก็มีสิ่งที่ทำให้เสียละหมาดการอาบน้ำละหมาดก็มีสิ่งที่ทำให้เสียการอาบน้ำละหมาดหรือว่าเสียน้ำละหมาด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างจะมีสองขั้วเสมอเตาฮีดสิ่งที่ตรงข้ามของมันก็คือชิริก นะครับทำฮัจญ์ก็มีสิ่งที่มาทำลายผลบุญแล้วก็ทำฮัจญ์นั้น ไม่ถูกตอบรับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีสองขั้วเสมอแน่นอนครับพอเราย้อนกลับมาถึงการถือศีลอดของพวกเราเนี่ยเราอย่าคิดนะครับว่าเมื่อรอมฎอนเป็นเดือนแห่งความดีงามแล้ว นะครับทุกคนผ่านรอมฎอนแล้วจะต้องได้รับแต่ความดีจะต้องได้เข้าสวรรค์ประตูอัรรอยานที่เปิดรับเฉพาะคนถือศีลอดไม่ใช่ครับ บางทีมีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอน เราเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ทำลายความดีของเราด้วยตัวเราเองโดยที่คนอื่นไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวเลย นะครับมากมายที่เราเป็นคนทำลายความดีของเราด้วยตัวเราเอง นะบางทีก็มาอาจอาจมาจากการโอ้อวด นะโอ้อวดถือศีลอดแล้วโอ้อวดซอดากอโอ้อวดเลี้ยงอาหารละศีลอดโอ้อวดทุกความดีที่มันปะปนไปด้วยกับ อริยะการโอ้อวดเนี่ยอัลลอฮ์ไม่รับ ความดีนั้นๆถ้ามีการปะปนการโอ้อวดอยู่ข้างใน นะครับ อิบาดะห์ที่มีโอ้อวดนั้นอัลลอฮ์ไม่รับแน่นอนและความโอ้อวดเนี่ยมันยากมากที่จะ ระแวดระวังมัน เพราะมันเหมือนกับมดดำเดินอยู่บนก้อนหินสีดำในคืนเดือนมืด ที่มันจะคืบคลานเข้ามาในหัวใจของเราโดยที่ เราไม่รู้ตัว ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้ เคยขึ้นมิมบัร ก้าวที่หนึ่งก็กล่าวอามีนก้าวที่สองก็กล่าวอามีน ก้าวที่สามก็กล่าวอามีน แล้วพอ ซอฮาบะห์เห็นเหตุการณ์เหล่านั้นก็รู้สึกแปลกใจแปลกใจว่าเอ๊ะท่านนบีไม่เคยทำแบบนี้แล้วกล่าวอามีนทำไม พอเสร็จภารกิจทั้งหมดก็ไปหานบีแล้วก็ เล่าเหตุการณ์นี้แล้วก็ถามนบีว่าทำไมท่านจึงกล่าวอามีนนบีก็บอกว่าอาตานีจิบรีน จิบรีนหัวหน้ามาลาอิกะห์ได้มา แล้วก็ขอดุอาด้วยซุบฮานัลลอฮ์ดังนั้นดุอาของ <coughs> จิบรีนเนี่ย เป็นดุอามุสตะญาบโดยตัวอยู่แล้ว จิบรีนขอดุอาหนึ่งในดุอาทั้งสามเนี่ยหนึ่งจาก ทั้งสามดุอาเนี่ยก็คือ มันอัดรกะชะฮรรอมฎอน ซุมมังซะละคะ ฟะลัมยุกฟัตละ ใครก็ตามที่อัลลอฮ์ให้โอกาสได้มีชีวิตทันอยู่ในเดือนรอมฎอน แล้วก็ รอมฎอนก็มาแล้วก็จากไปโดยที่เขาไม่ได้อะไรเลยจากรอมฎอนไม่ได้การอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องความดีอันมากมายในเดือนรอมฎอน ในบางรายงานก็บอกว่ารอกิมะอัมฟุนดีอินช่างน่าอัปยศสิ้นดี บางรายงานก็เสริมตอนท้ายไว้อีกว่า อับะอับะอะดะฮุลลอฮ์วะดะคลันนาร์ อัลลอฮ์จะให้เขาห่างไกลจากอัลลอฮ์แล้วก็ลงไฟนรกของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซุบฮานัลลอฮ์บางทีเราอย่าเข้าใจผิดนะครับว่า รอมฎอนมาทุกคนจะต้องได้รับความดีจะต้องออกไปจากรอมฎอนแล้วปลดปล่อยจากไฟนรกออกจากรอมฎอนแล้วทุกคนจะได้ความดีเหมือนกันหมดแค่มีชีวิตอยู่ในเดือนรอมฎอนไม่ใช่ บางทีเราอาจจะเป็นคนที่ทำลายความดีของเราในเดือนรอมฎอนด้วยความโอ้อวดแล้วก็ด้วยกับพฤติกรรมต่างๆอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว คลิปต่อไปผมก็จะมาพูดว่าอะไรบ้าง ที่มันทำให้ความดีของเราเนี่ยมัน สูญหายไปไม่เหลือหรอ นะครับจนกระทั่งว่าเหลือเพียงแค่การอดข้าวอดน้ำเท่านั้นเองแต่ความดีเขาไม่ได้อะไรเลย นะครับอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เราก็ พูดคุยกันแค่นี้ก่อนแล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปอัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์